ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้าน p u r e Sport Equipment from Japan แล้วก็ร้าน Sneaker and Running Thailand นะครับ เราจะมารีวิวรองเท้าที่สาวๆ ถามหากันมากที่สุดเลยนะครับ Asics Gel Flashpoint2 นะครับ ตัวนี้ผมเคยรีวิวสีม่วงไปละนะครับ วันนี้สียอดนิยมเลยครับ สี turquoise นะครับ เหลืองชมพูนะครับ สวยมากใครเห็นก็อยากได้นะฮะ ก็ตอนนี้ร้านเราก็รับสั่งอยู่นะครับ ผมก็สามารถสั่งกันเข้ามาได้เลยนะครับ เราจะมารีวิวสีนี้กันเลยดีกว่านะครับ Gel Flashpoint2 นะครับ ส่วนใหญ่นิยมกันไปใส่ตีแบดมินตันนะครับวอลเลย์บอล แล้วก็แฮนด์บอลอะไรพวกนี้นะครับ กีฬาในร่มนะครับใช้ได้ ตรงพื้นรองเท้านะครับเป็นลายกระนะครับ ขาวชมพูนะฮะ ตัวรองเท้าเป็นสีเขียวเขียวเขียว turquoise อะเขียว เขียวมิ้นท์อะ <laughs> นะครับ ก็ตรงหน้าผ้าก็จะเป็นลายด้วยนะครับ โปร่งเบาสบายนะครับ แล้วก็สีเหลืองนะครับ สีเหลือง ตัวพื้นนะครับ นี่เลย non marking นะฮะ นุ่มครับ นุ่ม นุ่มรองเท้ารองรับแรงกระแทกโดยระบบเจลนะฮะ ตรงสีตรงนี้ก็จะเป็นลายสีชมพูตัดเขียวนะครับ ข้างในก็จะเป็นสีชมพูนะครับ เหมาะกับสาวๆจริงๆนะครับ นี่เลย ส่วนรองเท้านะครับ นี่ก็จะโชว์ให้ดูว่ามีระบบเจลอยู่นะครับผม พื้นเป็น non marking ครับ อีกข้างหนึ่งนะครับ สวยงามมากครับ สีนี้สีสดใสมาก นี่ครับ นุ่มครับนุ่ม ก็หลายท่านก็สั่งไปแล้วก็กลับมาสั่งอีกนะครับ เพราะว่านุ่มมากนะครับ รุ่นนี้สีสวยด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ร้านนะครับ ทั้งสองร้านเลยไว้ใต้คลิปของเรานะครับ ทางช่อง YouTube นี่นะฮะ ก็ใครสนใจก็สามารถสั่งกันเข้ามาได้เลยนะครับ Asics Gel Flashpoint2 สีเขียว เขียวมิ้นท์นะครับ เขียวมิ้นท์ชมพูนะครับ ก็ราคาไม่แพงครับ 3,000 ต้นๆ ครับผม ก็ใครสนใจก็ inbox กันเข้ามาเลยครับ Pure Sport Equipment from Japan แล้วก็ร้าน Sneaker Running Thailand ขอจบการรีวิว Asics Gel Flashpoint2 แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ